ในเมื่อ Nissan Sylphy เริ่มทำตลาดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ก็ได้เวลาที่จะ Minorchange กันแล้ว มาดูกันว่าเขาปรับตรงไหนบ้างทั้งรุ่นธรรมดาและ e-Power สิ่งที่ต่างจากเดิมอยู่ที่กระจังหน้าก็จะมีการปรับลวดลายใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้น ไม่มีเส้นในที่ดูหนาๆอีกต่อไป รวมถึงโลโก้นิสสันแน่นอนว่าก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่ พร้อมกับไฟหน้าที่จะมีการปรับรายละเอียดในโคมให้ดูเพรียวลมขึ้น ส่วนไฟตัดหมอกหน้าก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ไม่ได้ไปต่อ พร้อมกับลวดลอยลายใหม่ที่ดูลงตัวขึ้นทว่าด้านหลังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเดียวก็คือกันชนหลังที่จะปรับเส้นสายให้มีสีดำมากขึ้น พร้อมกับแผงทับทิมที่หนากว่าเดิม และโลโก้นิสสันแบบใหม่ที่ยังไงก็ต้องปรับกันทุกคันสำหรับรุ่น e-Power สิ่งที่เปลี่ยนก็คือกระจังหน้าที่จะมาเป็นแบบใหม่ยกแผง ตั้งแต่แถบสีดำจนถึงลายเกล็ดที่ดูซับซ้อนขึ้น แบบเดียวกับนิสสันโนตรุ่นล่าสุด รวมถึงไฟหน้าที่จะปรับในทิศทางเดียวกับรุ่นเบนซินที่จะดูล้ำสมัย และไฟตัดหมอกหน้าเอาออกไป แล้วก็จะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมบริเวณช่องดังกล่าว รวมถึงล้อลอยลายใหม่ที่ดูเรียบร้อยขึ้น และแน่นอนว่าด้านท้ายก็จะมีการปรับกันชนหลังใหม่ให้มันดูซับซ้อนขึ้น แต่ถ้าเทียบกับรุ่นปกติแล้วถือว่าดีไซน์นั้นดูเรียบหรูกว่าเดิม ส่วนสีตัวรถนะครับ สีที่ใหม่จริงๆก็คือสีฟ้าอมขาวพร้อมกับหลังคาดำอันนี้คือสำหรับ e-Power เท่านั้น ส่วนสีส้มสีเบจหรือสีแดงหลังคาดำอะไรต่างๆ ถูกตัดเรียบเลยสำหรับแผงแดชบอร์ดนั้นในรุ่นเดิมก็จะมีดีไซน์ที่หลายคนนั้นชอบ แต่มาในคราวนี้ ซึ่งรุ่นนี้ยังคงดีไซน์เดิมอยู่เพิ่มเติมอยู่ที่ช่องแอร์ก็จะตกแต่งภายในด้วยสีดำแล้วก็ชุดเครื่องเสียงที่จะเปลี่ยนจอเป็นแบบ สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับระบบนำทางและ Infotainment ต่างๆ ที่เป็นของเวอร์ชันจีน ส่วนลายเบาะนั้นก็จะมีการลดเกรดลงก็คือว่าไม่มีกัดลวดลายให้ดูแปลกตามากขึ้นเหมือนกับรุ่นเก่า ก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุนแบบเนียนๆนะ พอมาเป็นภายใน e-Power ปุ๊บหลายคนก็ชมเลยว่าภายในดีไซน์ดูดีเยี่ยมมากแล้วเข้ากับแนวหรูหน่อย แบบนี้รุ่น Minorchange มาแบบนี้ชัวร์ๆปรากฏว่าพอเป็นรุ่น Minorchange ถึงกับเบรกเอียดเลย เพราะว่ามันเอาไปดีไซน์ช่องแอร์แบบเดิมกลับมาแล้ว แถมหน้าจอนั้นก็จะมีการอัปเกรดให้เป็นขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว แล้วก็ Infotainment เหมือนกับรุ่นปกติก็คือนำสไตล์ของเวอร์ชันจีน แต่ก็จะมีการแซมด้วยไฟ Ambient Light รอบๆจุดทั้งช่องแอร์และคอนโซลกลางรวมถึงแผงประตูด้วยนะ เสริมด้วยการตกแต่งสีฟ้ามาให้อีกต่างหาก ซึ่งบอกเลยนะครับว่าหลายคนนั้นอาจจะบอกว่า อ้าวทำไมถึงต้องย้อนกลับมาใช้แบบนี้อีกแล้วเนี่ย แล้วก็หลายคนก็บอกว่าดีไซน์แบบนี้ไม่โอเค ถึงขนาดคิดว่าจะหาอะไรมาสับเปลี่ยนกันเป็นแถวก็มีเหมือนกันนะครับ นอกนั้นก็จะมีลำโพง Bose ที่ให้มาถึง แปด ตำแหน่ง และที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี Type C สอง จุด ระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็จะมี Pro Pilot มาให้ ซึ่งจะควบคุมความเร็วแล้วก็ให้รถอยู่ในเลน ซึ่งจะทำงานร่วมกันกับระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Intelligent Cruise Control ระบบเตือนจะช่วยให้รถอยู่ในเลน เรียกว่า Lane Keeping Assist ส่วนที่เหลือก็จะมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ขั้นพื้นฐานทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง แล้วก็จะมีกล้องมองภาพรอบทิศทางพร้อมกับระบบเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง เรียกได้เลยว่าให้มากันครบ และมีอีกออปชันหนึ่งก็คือระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งเมื่อเข้าเกียร์ผิดก็ยกมาจากสเปคญี่ปุ่นเลย เครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบเดิมครับ เป็นเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตร เอ็ม อาร์ หนึ่งหก ดี อี ที่คุ้นเคย กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตร มีแค่เกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ขับหน้า และเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร e-Power มอเตอร์ไฟฟ้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิด สามร้อย นิวตันเมตร มากกว่า Kicks ยี่สิบ นิวตันเมตร และเครื่องยนต์นั้นก็จะเป็นแบบ แปดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสาม นิวตันเมตร ที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เมื่อพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ Single Speed ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้นสำหรับตัวเลือกนะครับ บอกเลยว่ามีให้เลือกถึง เจ็ด รุ่นย่อยเลยก็คือเบนซิน สาม e-Power ห้า ซึ่งเริ่มทำตลาดอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้สำหรับประเทศไทยต้องรอลุ้นกันว่าจะเอาเข้ามาขายอีกหรือเปล่าท่ามกลางความนิยม Sedan ที่ลดลง แต่คนต้องการอยากให้มานั้นสูงขึ้นเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาเป็นว่ารอลุ้นชะตากรรมกันต่อไป